มาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านในจังหวัดตรังกันบ้างค่ะ พวกเขาต้องช่วยกันขุดตะกอนทรายที่ล้นฝายปิดระบบประปาภูเขาที่ใช้ในหมู่บ้านค่ะ หลังจากฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลาก แล้วก็มีดินโคลนไปทับถมทำให้ชาวบ้านกว่าพันครัวเรือนเดือดร้อนค่ะ เนื่องจากน้ำไม่พอใช้ ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลน้ำผุด อำเภอเมืองจังหวัดตรัง ต้องระดมกำลังกันกว่า 60 คนค่ะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ทั้งจอบเสียม ช่วยกันขุดลอกทลายตะกอนดินทราย ที่เข้ามาปิดกั้นประตูฝายน้ำล้น โครงการฝายบ้านด่าน 2 จุดนี้เป็นโครงการชลประทานขนาดเล็ก อันเนื่องมาจากพระราชดำริของกรมชลประทาน สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2549 ค่ะ แต่ว่าที่ผ่านมาเกิดปัญหาซ้ำซากในช่วงฤดูน้ำป่าไหลหลาก เพราะว่าน้ำจากเทือกเขาบรรทัดจะไหลหลากลงมาพื้นที่ด้านล่าง แล้วก็มีตะกอนเข้ามาทับถมปิดบริเวณพื้นที่เหนือประตูฝาย ซึ่งสูงประมาณ 3 เมตร และนี่เป็นจุดที่ทำให้ชาวบ้านนั้นนำน้ำประปาภูเขาแห่งนี้ไปผลิตเป็นประปาหมู่บ้าน หล่อเลี้ยงคนในพื้นที่ แต่ว่าก็ถูกดินทรายปิดกั้นอุดตันเอาไว้นะคะ ซึ่งส่งผลต่อระบบประปาภูเขาของชาวบ้านทำให้พวกเขามีน้ำใช้ไม่เพียงพอค่ะ จึงต้องมาช่วยกันระดมกำลังขุดลอกเอาตะกอนทรายออกพร้อมกับประสานกรมชลประทานตรังนำรถแบ็คโฮ1คันเข้ามาขุดตะกอนทรายเพื่อเปิดทางน้ำให้กับชาวบ้านด้วยค่ะ
ฝนตกเยอะๆน้ำป่าไหลหลากมันก็ กระชากตะกอนทรายมามันจะเป็นแบบนี้อยู่มันจะวนเวียนวนแบบนี้อยู่ตลอดนะครับ วนแบบนี้ตลอด
ทำไงแก้ไงให้จบเพราะถ้าฝนตกหนักทรายก็มากองแบบนี้อีก
มาอีก มันจะวนแบบนี้ตั้งเป็น10 ปีแล้วแบบนี้คือ เราก็ต้องกระชาก ลากทรายออกแบบนี้ทำแบบนี้อยู่
แก้ปัญหาทุกๆปีค่ะ ส่วนแนวทางแก้ปัญหาระยะยาว คนในพื้นที่อยากได้อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้ง รวมถึงปัญหาติดเขตอุทยาน เบื้องต้นก็ต้องเร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งแก้ไขปัญหาระยะยาวต่อไปค่ะ